สวัสดีครับ พบกับ Poco M5s จากทาง Xiaomi นะครับ รุ่นนี้ไม่ใช่รุ่นใหม่นะวางจำหน่ายมาหลายเดือนแล้ว แต่ล่าสุดเนี่ยเข้ารุ่นแรม แปด กิกความจุ สองห้าหก มาจำหน่ายราคาแค่ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะกับคนที่หามือถือครบครัน แล้วก็หน้าจอสวยนะ ตัวนี้ใช้จอ AMOLED ด้วยกับราคาแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ รุ่นนี้เข้ามากับหน้าจอขนาด หกจุดสี่สาม นิ้วเป็นจอ AMOLED นะครับ บอดี้บางเฉียบเลย แล้วก็มีพอร์ตเชื่อมต่อครบทั้ง ยู เอส บี Type C หูฟัง สามจุดห้า แถมลำโพงคู่สเตอริโอมี ไอ อาร์ Remote อีกต่างหากนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ครบมากๆนะสำหรับมือถือราคาประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีสแกนนิ้วนะครับตรงปุ่ม power ด้วยสำหรับฝาหลังเป็นวัสดุแบบเมทัลลิกนะครับ มีให้เลือก สอง สีคือสีเทาอย่างที่เห็นและสีฟ้านะ อันนี้ก็สวยงามทั้งคู่อยู่ที่คุณจะชอบอะไรนะ ส่วนกล้องหลักเขาใส่มาที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มี Ultra-Wide ด้วยซึ่งมือถือราคาประมาณนี้เนี่ยตัดเรียบนะ แต่ Poco M5s เขายังใส่มาให้อยู่นะครับ แปด ล้านพิกเซล แล้วก็มีหน้าจอขนาด หกจุดสี่สาม นิ้วเป็นจอ AMOLED อย่างที่บอกไปนะ ความละเอียด Full เอช ดี Plus การแสดงผลเนี่ยทำได้คมชัด และก็สู้แสงกลางแจ้งได้ดีนะครับ แดดจัดๆในบ้านเราเนี่ยเอาอยู่นะ มือถือประมาณนี้ก็ยังหายากอยู่เหมือนกัน แล้วก็ดู YouTube ได้แบบเต็มจอนะครับ สามารถดูได้แบบเต็มจอไม่พอคมชัดด้วย และลำโพงคู่สเตอริโอเขาก็ทำงานได้ดีนะสำหรับใครที่ชอบเปิดลำโพงฟังนะ สามารถเลือกความละเอียดได้สูงกว่า Full เอช ดี ด้วย แต่ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ ระบบเข้ามากับ Android สิบสอง ครบด้วย MIUI สิบสาม เวอร์ชันเกือบล่าสุดนะ จริงๆ น่าจะได้ Android สิบสามด้วย แต่มันเป็นรุ่นที่ขายมาสักพักใหญ่ๆ แล้วก็คงจะได้อัปเกรดในเร็วๆนี้นะครับ อย่างไรก็ดีเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆ ก็ค่อนข้างครบนะ รวมถึงการเชื่อมต่อด้วยรองรับ เอ็น เอฟ ซี อะไรต่างๆ สามารถตั้งค่า Always on Display ได้เพราะตัวนี้ใช้จอ AMOLED นะ อันนี้ก็เป็นข้อดีหนึ่งสำหรับหน้าจอ Standby และก็มีฟีเจอร์อื่นอย่างสามารถเปลี่ยนธีม เปลี่ยน wallpaper เปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ฟรีนะ ก็ต้องเติมเงินเพื่อซื้อมันมาใช้งานนะครับ อันนี้ก็หลายคนคงทราบอยู่แล้วแหละ แน่นอนว่าสามารถเปิด สอง แอปแบบแบ่งหน้าจอได้นะครับ มีให้เลือก สอง แบบคือ floating ก็คือเป็นหน้าต่างลอยนะครับ กับแบ่งหน้าจอครึ่งแบบคลาสสิกนะครับ ก็คือกดหน้า panel แล้วกดค้างได้ที่แอปนะ เลือกแบ่งหน้าจอนะครับ แล้วก็เลือกอีกแอปที่ต้องการเปิดนะครับ จริงๆไม่ได้รองรับทุกแอปนะครับ แต่ก็ใช้งานได้เกือบทั้งหมดนะ อันนี้ก็สามารถใช้งาน สอง แอปพร้อมกันได้ก็เหมาะกับคนที่ชอบเปิดแอปเยอะๆนะครับ เช่นเดียวกับ floating นะ อันนี้ก็จะเห็นหน้าจอด้านหลังด้วยนะครับ กับใช้งานเป็นหน้าต่างเล็กด้านนอกนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเดียวกับโหมดเกมที่สามารถเปิดเกมกับแอปพร้อมกันได้นะ แล้วก็มี ไอ อาร์ Remote สำหรับควบคุมพวก Air ที วี นะครับ รวมถึงอุปกรณ์ ไอ โอ ที ต่างๆนะครับ รวมถึงแอปพลิเคชันที่สามารถจัดการระบบในตัวเครื่องได้ อันนี้เขาจะมีเป็นฟี service ย่อยที่ออกมาอีกนะ อย่างพวก Blacklist นะครับ เอาไว้บล็อกเบอร์ต่างๆ แล้วก็มี Dual Apps ที่สามารถเปิดพวกโซเชียล สอง ไอ ดี ได้นะครับ อันนี้หลายคนที่มีแอคหลุมแอคอะไรนี้ก็สามารถใช้งานได้ ด้านคะแนน Antutu นะครับอยู่ที่ประมาณ สี่แสน กว่านะ อันนี้ก็ปกติของชิป Helio G เก้าสิบห้า นะ จี เก้าสิบห้า จี เก้าสิบหก จี เก้าสิบเก้า คะแนนจะใกล้เคียงกันนะครับ คือเป็นชิปที่ต่างกันแค่ โอ ซี นิดน้อยๆนั่นเองนะครับ แล้วก็มากับแรม แปดบวกสองร้อยห้าสิบหก โดย Storage ใช้ ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง นะครับ ก็เป็น speed ที่พอรับได้ครับสำหรับกล้องใส่มาที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลอย่างที่บอกคือเขามี Ultra-Wide ด้วยนะ สามารถถ่ายภาพมุมกว้างพิเศษได้เลยนะครับ ส่วนนี้ รุ่นอื่นไม่ค่อยใส่มาแล้วนะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์อื่นอย่าง Time Lapse ถ่าย short video สำหรับ Vlog ได้ด้วยนะ รวมถึงวิดีโอ โฟร์ เค ครับ สามารถถ่ายได้ด้วยกับมือถือราคา ห้าพัน กว่าบาทนะ เรื่องของคุณภาพรูปถ่ายก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆครับ คือ Xiaomi หรือ Poco เนี่ย คือเขา process ภาพคล้ายๆกัน คือจะเน้น natural tone นะครับ จะไม่ได้แบบสดใสหรือแบบฟ้าแบบโอ้โหอลังการงานสร้างนะครับ อันเนี้ยสามารถเอามาแต่งต่อใน ไอ จี หรือเอาโยนเข้าแอปแต่งภาพต่างๆได้เลยนะครับ เขามี Night Mode ด้วยนะ ก็คือสามารถถ่ายภาพได้ดีทีเดียว ภาพรวมของ Poco M5s นะครับ ก็เป็นรุ่นที่คุ้มนะสำหรับราคา ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ได้อะไรบ้างได้หน้าจอ AMOLED นะครับ คมชัดสว่างแล้วก็สีสันสดใสนะครับ ชิป Helio G เก้าสิบห้า ใช้งานทั่วไปได้ดีครับ เล่นเกมก็โอเคนะ ใช้งานทั่วไปสบายเลย พอเชื่อมต่อครบลำโพงคู่สเตอริโอก็ หกสิบสี่ ล้านมี Ultra-Wide แถมชาร์จเร็วด้วย ทั้งหมดนี้ถือว่าครบครันนะ โอเคเลยสำหรับ Poco M ห้า เอส นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ กับแรม แปด สองห้าหก วางจำหน่ายทั้ง Shopee และก็ Lazada ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเท่านี้ สวัสดีครับ